สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand dot tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเจอกับรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในอีกไม่กี่วันนี้นั่นก็คือเจ้านี่ครับ MG ZS EV ใหม่นะมาแล้วครับท่านผู้ชมครับจะเปิดตัวในออนไลน์วันที่ สิบเอ็ด นี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดของเจ้า MG ZS EV ใหม่ในวันที่ สิบเอ็ด นะแต่ราคายังไม่รู้ในวันที่ สิบเอ็ด ทาง Facebook ทาง YouTube ของ MG Sales ประเทศไทยเขาจะแถลงข่าวในวันนั้นแต่ราคารอเปิดราคาในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ในเดือนมีนาคมนี้นะปลายเดือนนี้รู้ราคากันแต่วันที่ สิบเอ็ด ยังไม่รู้ราคาแต่ราคาค่าตัวนะครับคาดว่าขยับไปจากรุ่นเดิมไม่มากนักเพราะรุ่นเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้านบาทตัวนี้เนี่ยยังไงก็ตามราคาขยับไปแค่ล้านสองนิดๆแหละขยับมากก็ไม่ได้เพราะการแข่งขันดุเดือดเหลือเกินในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าบ้านเรา MG ZS EV นะครับในโฉมเดิมในหรือว่าในโฉมก่อนหน้านี้เนี่ยขาดตลาดไป หก เดือน แปด เดือนแล้วนะไม่มีของขายเพราะรถค่อนข้างที่จะขาดตลาดนะครับมีปัญหาทั้งในเรื่องของชิปมีปัญหาทั้งในเรื่องของการขนส่งนะทำให้เขาหยุดการขายเจ้า MG ZS เนี่ยไปนานแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเขาเลิกทำตลาดนะแต่ของไม่มีวันนี้มาแล้วแต่ก็ยังเป็นปัญหาแล้วครับท่านผู้ชมครับว่าของที่มีของที่เปิดตัวเนี่ยมีสต็อกกันอยู่ที่เท่าไหร่ขอไปเดือนละร้อยเดือนละสองร้อยคันเนี่ยแต่จริงๆแล้วเราจะได้เท่าไหร่ต้องรอลุ้นดูใครอยากได้จองได้ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับทาง Facebook จองได้แต่จองแบบไม่รู้ราคานะรู้ราคากันวันที่ ยี่สิบสอง อ่ะมาดูกันท่านผู้ชมครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของเจ้า MG ZS EV ตัวใหม่นะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตมากขึ้น tough มากขึ้นดูความเป็นรถไฟฟ้ามากขึ้นนะกระจังหน้าแบบปิดแล้วนะตัวนี้นะครับตามสไตล์รถไฟฟ้าทั่วไปคือไม่จำเป็นต้องมีระบบระบายความร้อนไม่ต้องเอาอากาศเข้าไประบายความร้อนแล้วนี่มาเนียนๆเลยนะครับกล่องมาให้โลโก้อยู่ตรงนี้และย้ายที่ชาร์จไฟมาอยู่ ตรงนี้แล้วนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน แต่ก็มีหลายท่านไม่ชอบตัวชาร์จไฟที่อยู่บริเวณด้านหน้า เพราะกลัวในเรื่องของการชนในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ แต่ทาง MG เขายืนยันว่าไม่มีปัญหาในเรื่องนี้นะ อารมณ์อะไหล่เขามีพร้อมอยู่แล้ว สเปคตัวนี้เป็นอย่างไร เจ้า MG ZS EV ตัวใหม่เนี่ยมีสเปคที่ดีมากกว่ารุ่นปัจจุบันหรือรุ่นเดิมไม่น้อยทีเดียว อย่างน้อยๆในเรื่องของ range ระยะทางในการวิ่งนะครับ สี่ร้อยเจ็ด กิโลเมตร ในขณะที่รุ่นเดิมเนี่ย สามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร ตัวนี้วิ่งได้เยอะขึ้น เพราะมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เขามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แบตเตอรี่เขามีขนาด ห้าสิบจุดสี่ กิโลวัตต์อาวเฮ้ย เยอะขึ้นนะ แต่แรงม้าแรงบิดนะครับ เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ แรงม้าตัวนี้นี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แรงบิดน้อยลง แต่แรงม้าเพิ่มขึ้น แรงบิดตัวเดิมเนี่ย สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะ แต่ตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แรงบิดที่น้อยลงเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อทำให้รถคันนี้เนี่ยมี range ระยะทางที่วิ่งได้ไกลขึ้น และแรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรเนี่ยเพียงพอที่จะใช้งานแล้ว นั่นแปลว่าหลังติดเบาะได้ไม่เท่าเจ้าตัวแรก ตัวนี้หลังติดเบาะได้น้อยกว่า แต่ระยะทางมากกว่า แรงม้ามากกว่า เขาบอกว่าวิ่งทางไกลตีนปลายดีกว่า ต้องไปรอลองขับกันครับว่าจะดีหรือไม่ดีในสิ่งที่เขาบอกอ่ะนั่นคือสเปคนะ เป็นแบบนี้ชาร์จไฟเต็มที่นะครับ ชาร์จไฟตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง เพราะตัวนี้คอมพิวเตอร์ onboard นะครับที่รับไฟเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์อาวเท่านั้นนะ ถ้า ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวก็คูณกันไปก็ เจ็ด ชั่วโมง อ่ะ ไล่มานะ แต่จุดเด่นเขาก็มีอย่างอื่นอีกเยอะนะ ออปชันตัวนี้ใส่เต็ม ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้ แต่ยังไม่ได้เป็น Adaptive แอล อี ดี นะ ยังไม่ได้เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยไม่ได้มีให้นะครับ มีไฟ แอล อี ดี นี่ Daytime Running มาให้ เฮ้ย โอเค ไฟสวยนะ ผมว่าไฟเขาสวยกว่ารุ่นเดิมอยู่พอสมควรนะครับ มีกล้องหน้ามาให้ มีกล้องมองรอบคันมาให้ ระบบความปลอดภัยใส่เต็มเท่าที่ MG เขาใส่ได้ในตัวนี้ เตือนการชนด้านหน้ามีให้ เบรกอัตโนมัติด้านหน้ามีมาให้ ดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลนมีให้ รักษารถอยู่กลางเลนมีให้ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งมีให้ Blind Spot มีให้นะครับ อาร์ ซี ที เอ เตือนวัตถุมุมอับสายตาเวลาคุณถอยหลังมีให้ ขาดแต่เบรกออโต้เมื่อมีวัตถุเข้ามาเวลาคุณถอยหลัง อาร์ ซี ที บี ไม่มีให้ เฮ้ย แต่เท่าที่มีให้มาก็พอสมควรแล้วนะ เพราะราคาก็ล้านสองกว่าๆนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แข่งขันได้อยู่แล้ว มานี่ฮะ เทคโนโลยีของเขา นี่ เอส เอ ไอ ซี Light Technology ก็คือของ แซก Motor ตัวนี้อ๋อโอเคไว้ ซุ้มล้อไม่ใหญ่นะ ซุ้มล้อเล็กๆแบบนี้โอเค แต่ยางไซส์เดิมแต่เปลี่ยนลายล้อแม็ก ลายล้อไม่ใช่แบบเดิมแล้วลายนี้นะ เออ ตัวนี้ก็สวยดีนะเฮ้ยมันมีเงาเงา มีอะไรต่ออะไรดูโอเคนะ ยางก็ไซส์เดิมนะครับ ยางก็ยังเป็นขอบ สิบเจ็ด อยู่เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย เป็น Primacy ด้วย เป็น Michelin Primacy ด้วย หูตัวนี้เน้นเงียบอะสิ เอาเอาเดี๋ยวรู้กันนะครับว่าลองขับแล้วจะเป็นอย่างไรนะ ขนาดของล้อและยางนะครับท่านผู้ชมครับ สองหนึ่ หนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะ เท่าเดิมนะ ตัวนี้เท่าเดิมอยู่แล้ว กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย โอ้ไม่แน่ใจไฟเลี้ยวตัวนี้เป็น sequential หรือเปล่า น่าจะเป็น sequential นะ เดี๋ยวต้องมาดูกัน มี blind spot ให้ มีราวหลังคามาให้นะ เป็นสีเงินตัดกับราวหลังคาสีฟ้าแบบนี้ มีซันรูฟให้ด้วย ตามตามสไตล์ของ เอ็ม จี อยู่แล้วครับซันรูฟมาเต็มบาน นี่มือจับสีโครเมียมแบบนี้นะ เป็น keyless มาให้คุณ มีการกระแทกตัวนี้มา คือดูรูปร่างรูปทรงเนี่ยใกล้เคียงกับเจ้าตัวเดิมอยู่แล้วล่ะ แต่หน้าตามันดูทันสมัยมากขึ้น เทคโนโลยีที่ใส่มาทันสมัยมากขึ้นด้วยดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ล้อหลังก็เป็นดิสเบรกแต่ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์มีแค่คู่หน้าแค่นั้น ประตูคู่หน้าเท่านั้น ไล่มาด้านท้ายนะ โอเคดีนะ เสาอากาศแบบครีบฉลาม ไฟเบรกดวงที่สามนะครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยมันโอเคดีเว้ย ไฟ แต่ไฟท้ายนี่ยังเหมือนตัวเดิมอยู่นะ เป็น แอล อี ดี อันนี้ยังเหมือนตัวเดิมอยู่ นี่ ZS EV Badge ชัดเจน โลโก้ MG และโลโก้นี้เป็นที่เปิดฝาท้ายด้วย แต่ฝาท้ายไม่ได้ไฟฟ้านะ เป็นช็อคอัพเฉยๆนะครับ ดันขึ้นมาเป็นช็อคอัพ มีเซ็นเซอร์ให้นะ นี่โหดูเนี่ยทำเป็น diffuser ด้วยนะ bumper ตัวนี้ไม่มีถ้อยเสียอยู่แล้วนะครับ ในความเป็นรถไฟฟ้านะ มีแผ่นบังสายตามาให้นะครับ และนี่คือที่เก็บสัมภาระด้านหลังใหญ่มากนะท่านผู้ชมใช้ได้นะ ที่บอกว่าใหญ่มากเพราะเขาสามารถที่จะปรับตำแหน่งของฝารองนี่ได้ด้วยนะ ตัวเนี้ยวางอยู่บนสุดนะครับ มันก็จะสูงๆหน่อย แต่เดี๋ยวเราเปิดให้ดูก่อน นี่ นี่คือชุดซ่อมยางอะไหล่นะครับ แล้วก็มีปลั๊กชาร์จ และอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า MG ZS EV ตัวใหม่คือเขามีตัวนี้มาให้ นี่ ตัวนี้คืออะไรนะครับ มีเต้าเสียบไฟแบบนี้มาด้วย ตัวนี้คืออีกหนึ่งฟังก์ชันของเจ้า MG ZS EV ตัวใหม่นี้นะครับ คือคุณสามารถที่จะเสียบไฟจากรถคันนี้ได้ ใช้กระแสไฟของแบตเตอรี่ที่มีอยู่เนี่ยแปลงออกมาเป็นไฟบ้านได้ แบตเตอรี่เขามีกระแสไฟมากถึง สองพันสองร้อย วัตต์นะ เยอะมากเนี่ย เอาตัวนี้เสียบเข้ากับเต้าชาร์จด้านหน้า และมันก็จะให้ไฟกับคุณได้ทันที เฮ้ย เป็นไง รับเข้าก็ได้ ปล่อยออกก็ได้อ๋อ ไม่ขี้เหร่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เยี่ยมมาก ๆ นะครับเนี่ย ไปแคมปิ้งแคมปิ้งสบาย นี่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะ ตัวนี้ชอบมาก และที่บอกครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับระดับลงไปได้ นี่ ให้วางอยู่ด้านล่าง เป็นไง พอตัวนี้ปุ๊บ โคตรใหญ่เลยเห็นป่ะ ใหญ่มากเนี่ยลึกติ้วเลยนะครับ แต่เวลายกของมันก็ต้องยกขึ้นสูงหน่อยนะ แล้วค่อยปล่อยลงไป ก็ว่ากันไปในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน แต่ผมชอบมากๆ น่าสนเหมือนกันนะล้านสองกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในของเจ้า MG ZS EV ใหม่กันดีกว่าครับว่าภายในเขาเป็นอย่างไรแต่โหดูดิมีแต่งครีบเคลิบอ๋อลืมบอกไปครับเจ้า MG ZS EV ตัวใหม่นี้นะ มีให้คุณเลือก สอง รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น D และนี่คือรุ่น X คือรุ่นท็อป รุ่น X ก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเช่น Wireless Charge นะครับ อย่างเช่นระบบความปลอดภัยไฮเทคบางอย่างที่อยู่ในตัวนี้นะครับไปไปดูในตำแหน่งผู้โดยสารตอนหลังกันดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ มาดูนี่วัสดุอุปกรณ์แผงข้างประตูเขานี่ทำเป็นลาย Kevlar ด้วยนะ Kevlar นี่มีมาในรุ่นท็อปนะ รุ่น D-Dog ไม่มีนะครับแล้วตัวนี้เป็น hard นะ ไม่ได้เป็น soft นะครับลายดีไซน์ก็โอเคนะ กระจกไฟฟ้า สี่ บานที่วางของนะครับใส่ขวดน้ำไป และนี่ก็ที่ใส่ของไปนี่คือ รูปแบบของเขานะก็ไม่ได้ดูหรูหรามากแต่ดูไม่ขี้เหร่นะครับใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้เป็น soft เว้ยเออตัวนี้เป็น soft ไปเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรครับผม อ่านี่คือในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนสองนะครับท่านผู้ชมครับพับเบาะนี่พับได้อยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาพับให้ดู พับได้อยู่แล้วนะแต่มันไม่ได้แฟลตลาบไปนะตัวนี้ไม่ได้ลาบไปนะครับเพราะตัวเบาะหนามันก็จะนูนๆแบบนี้แต่สามารถที่จะพับได้ หกสิบ สี่สิบ อยู่แล้ว นะครับ เฮ้ย มาเฮ้ยมีช่องแอร์หลังให้ด้วยเว้ย เฮ้ยแต่มันเสียงเสริงมันตุบตับตุบตับดีเว้ยโอเคอ่ะมีที่พักศีรษะดีนะที่วางแขนอ่ะที่วางแขนแบบมีกระดูกด้วยไม่ได้มาลองตรงนี้ใช้ได้นะครับที่วางแก้วน้ำสองแก้วแต่มันตื้นๆไปหน่อยนะไม่รู้ว่าวางแก้วน้ำกับแก้วกาแฟขนาดใหญ่ได้แค่ไหนนะครับแต่ก็วางได้นะมีช่องแอร์ช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องนะเป็น ยู เอส บี เอ หนึ่ง ยู เอส บี ซี หนึ่งนะที่วางของที่เสียบของนี่นะเบาะก็นุ่มดีนะเป็น พี วี ซี นะครับแล้วก็ลายเคฟลาตัดเดินด้ายแดงนะครับถ้ารุ่นเริ่มต้นไม่ใช่แบบนี้รุ่นเริ่มต้นน่าจะเป็นเบาะหนังธรรมดาเป็น พี วี ซี สังเคราะห์ธรรมดาไม่มีลายให้เล่นแบบนี้ดูหลังคาเหมือนเดิมจุดเด่นเขา panoramic sunroof มาถึงนี่โอ้โหแต่นี่เป็นสีสีเนื้อแบบนี้น่าจะร้อนกันนะน่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับต้องไปติดฟิล์มดีๆนะอยู่บนหลังคาเนี่ยความกว้างขวางของห้องโดยสารได้อยู่นะนี่ legroom นะครับ legroom ก็พอประมาณนะไม่ได้กว้างมากแต่เบาะนี่มันมันชันไปหน่อยท่านผู้ชมเออว่ะผมว่ามันนั่งไม่ค่อยไม่ค่อยโดนนะครับเบาะมันปรับระดับได้ปะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ เบาะปรับระดับไม่ได้นะครับได้ระดับเดียวแคบไปหน่อยนะก็เท่ากับ แซด เอส ตัวปัจจุบันนั่นแหละไม่ได้โดดเด่นไปกว่านั้นนะครับแต่ก็อยู่ในระดับที่ใช้งานได้แต่ไม่ถึงขนาดโอโถงนะก็ขามันยังติดติดอยู่นะครับแต่ก็เนี่ยนั่งเอนเอนตัวอยู่ก็อยู่ในระดับที่พอไปวัดไปวาได้สบายมากป่ะเดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหน้าดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไร สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ สนับสนุนโดยเคลียร์กว่าเข้มกว่าต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็ค และนี่ครับคือตำแหน่งของผู้ขับนะเบาะเป็นไฟฟ้านะครับหกทิศทางแต่มีเฉพาะเบาะผู้ขับตัวเดียวเบาะผู้โดยสารตอนหน้าเป็น manual อยู่ขี้เหร่ว่ะอันนี้นะครับเข้ามานะ ความรู้สึกเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับเจ้าตัว แซด เอส EV ตัวปัจจุบันนะครับแต่ที่เด่นๆคือในเรื่องของหน้าจอนี่เรายังไม่สามารถที่จะเปิดหน้าจอให้เห็นได้นะครับแต่นี่เป็นหน้าจอขนาดใหม่ละสิบสองนิ้วโคตรใหญ่เลยดูดีมากแล้วเขาบอกว่าซอฟต์แวร์เขาเสถียรมากขึ้นเลยนะเวลาเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยมันจะเร็วมากขึ้นแล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลนะครับมาตรวัดตรงนี้แต่นี่ยังขี้เหร่เหมือนเดิมนะครับโคตรขี้เหร่มันควรจะเป็นตัดแสงออโต้นะครับไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ไม่มีไฟนะ อันนี้ โห คอร์สลดไปเยอะเหมือนกันเว้ย นะครับ ไม่มีไฟนะ ให้มานะกลางๆนะครับพวงมาลัยเอ้ยแต่พวงมาลัยมันดูดีเว้ยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับท่านผู้ชมครับ ด้านซ้ายนี่ควบคุมเครื่องเสียงหน้าจอนี้แน่นอน ด้านขวาเรียกดูข้อมูลแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงอันนี้มีมาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแดชบอร์ดตรงนี้เป็น soft เฮ้ยดูดี นะครับ ตรงนี้ก็เป็น soft เออเฮ้ยเออเข้ามานั่งนั่งแล้วมันมันโอเคเหมือนกันเว้ยเฮ้ยดูแล้วก็กึ่งสปอร์ตหน่อยๆนะ เป็น manual นะครับ ปรับ อุ้ยตาย ได้สองระดับว่ะ โอ้โห ดึงซะเต็มข้อเลยกู ได้แค่สองระดับนะครับ ขึ้นลงยังไม่สามารถที่จะเป็นเข้าออกได้นะอันนี้ไม่ดี นี่แอร์ยังเป็นแบบ turbine นะ ช่องแอร์แบบ turbine แบบท่อไอพ่นของเครื่องบินนะครับ อันนี้เหมือนเบนซ์นะ แรงบันดาลใจมาจากเบนซ์นี่จะเอ้ยแต่พวงมาลัยมันกระชับดีเว้ยเฮ้ยโอเคโอเคนะตำแหน่งพอได้ครับท่านผู้ชมไม่ไม่อึดอัดไม่อึดอัด แต่ผมว่ามันเตี้ยไปนิดนึงเลยในความรู้สึกผมนะ เดี๋ยวปรับลงไปเลย นี่ผมว่าเหมือนเหมือนจะติดศีรษะแต่มันไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไร ที่นี่มี wireless charge ให้แต่มีเฉพาะรุ่นท็อปนะ คือรุ่น X นะครับ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี A หนึ่ง ยู เอส บี C หนึ่ง แล้วก็ power outlet ให้คุณมาอีกหนึ่งนะครับ มีนี่ อาร์ เอ็น ดี นะครับนี่เหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของเกียร์นะเป็นเกียร์ไฟฟ้า Cruise ระบบหน่วงปรับได้ สาม ระดับนะครับในความหน่วงนะครับ โหมดคือโหมดการขับขี่ Sport Normal Eco Auto Brake Hold มีมาให้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เฮ้ยให้มันเยอะเว้ยนะครับวางแก้วน้ำสองแก้ว นะที่เก๊ะเก็บของนะครับ นี่ปิดได้ด้วยเออเท่ดีนะ ปิดได้ด้วยเฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ก็แรงบันดาลใจรถยุโรปนะครับ มานี่ ไม่มีช่อง ยู เอส บี แล้วนะครับเป็นช่องเก็บของเฉยๆ แต่เขาทำงานออกมาดูเนี้ยบขึ้นนะ ดูเนี้ยบดูดีขึ้น เออ ความละเอียดของ เอ็ม จี ทำมาดีขึ้นเยอะเลยครับท่านผู้ชม เราต้องไปลองขับกันนะหลังจากนี้ก็น่าจะสักเดือนหน้านะครับ เราน่าจะได้ลองขับกันจริง ๆ จังๆ แล้วล่ะกับเจ้า MG ZS EV ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ที่มอเตอร์ไฟฟ้าใหญ่ขึ้น แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น range ระยะทางดีขึ้น แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงบิดน้อยลงเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จาก สามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวต้องไปดูซิว่ามันส่งผลต่อ feeling การขับมากน้อยแค่ไหนไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้าดีกว่าครับว่ารถคันนี้อนาคตเป็นอย่างไรครับ และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า MG ZS EV ตัวใหม่ของ MG Sales ประเทศไทยนะครับที่จะเปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ประกาศราคาวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ ก็ต้องไปรอรุ้นราคากันครับว่าจะขยับราคาจากรุ่นเดิมเท่าไหร่ แต่คาดว่าอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนิดนิดบวกขึ้นไปอีกนิดหน่อย ฟังก์ชันที่ให้มามีเยอะขึ้น หน้าตาเปลี่ยนใหม่และที่สำคัญคือในเรื่องของ range ระยะทางที่เพิ่มมาเป็น สี่ร้อยเจ็ด กิโลเมตร จากตัวเดิมที่วิ่งอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร ก็ต้องดูครับว่า range ระยะทางที่เพิ่มมากขึ้น แต่แลกกับแรงบิดที่ลดน้อยลง แรงบิดตัวที่แล้ว สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตัวนี้เหลืออยู่แค่ สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จะใช้งานแล้วเป็นอย่างไร จะหลังติดเบาะเหมือนรุ่นเดิมหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าพอเพียงที่จะให้คุณสนุกกับการขับขี่เจ้า MG ZS EV ตัวใหม่ได้ เราก็ต้องรอลองขับกันครับว่าได้จริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า แต่ที่ดีขึ้นคือในเรื่องของ range ระยะทางที่มันเกิน สี่ร้อย แล้ว แต่ใช้งานจริงไม่ใช่ สี่ร้อย แน่นอน ใช้งานจริงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้า สิบ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง ที่น่าเสียดายคือในเรื่องของการชาร์จไฟนี่แหละที่เมนบอร์ดของเขาเนี่ยรับได้แค่ เจ็ด กิโลวัตต์เท่านั้น มันเลยใช้เวลาในการชาร์จค่อนข้างนานอยู่ แต่ตัวเก่าก็ได้ เจ็ด กิโลวัตต์ ตัวใหม่ก็ได้ เจ็ด กิโลวัตต์ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเมนบอร์ดที่รับไฟได้ ก็ว่ากันไปนะครับ การชาร์จไฟของรถไฟฟ้าแน่นอน คุณเปลี่ยนพฤติกรรมการขับ คุณเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานแน่นอนต้องชาร์จไฟทุก สองถึงสาม วันแล้วแต่ระยะทางที่คุณใช้กับรถคันนี้ สิ่งที่เขาให้เพิ่มเติมมาก็คือในเรื่องของอีกหนึ่งฟังก์ชัน คือคุณสามารถที่จะชาร์จไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณจากรถคันนี้ได้ มีอะแดปเตอร์ที่เสียบให้ได้ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมา และโดดเด่นมากๆ ในรถไฟฟ้าคันนี้ คู่แข่งเขายังไม่มีนะ มองไปที่ ORA Good Cat หรือว่ามองไปที่ในความเป็น Great Wall ก็ยังไม่เห็นฟังก์ชันนี้เช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องรอดู Great Wall ในรุ่นใหม่ๆ ว่าจะมีฟังก์ชันนี้หรือเปล่า แต่ถ้าหันกลับไปมองที่รถยุโรปก็ยังไม่มีฟังก์ชันนี้เช่นเดียวกันนะครับมีที่เห็นเราก็คือเห็นที่ Outlander Mitsubishi ที่มีฟังก์ชันในเรื่องของการเสียบไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าของคุณก็ว่ากันไปในเรื่องของอรรถประโยชน์ของรถไฟฟ้าคันนี้ แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ความชอบและแล้วแต่ราคาที่เขาจะตั้งสรุปออกมาว่ารถคันนี้จะมีราคาที่เท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่าวันที่ สิบเอ็ด เปิดตัวพร้อมจอง ใครอยากได้รถไฟฟ้ามาแล้วในแบรนด์ MG ในตัวใหม่นี้ หลังจากที่ห่างหายไปเกือบ หนึ่ง ปีกับเจ้า ZS EV ท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบและมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า MG ZS EV ตัวใหม่นี้ แสดงความคิดเห็นมาได้ จะถามผมว่าชอบหรือไม่ชอบยังบอกไม่ได้ ต้องขอลองขับซิว่า feeling เขาเปลี่ยนหรือเปล่า ช่วงล่างที่เคยถูกเซตมาที่มันตึงตั้งตึงตั้งหน่อยๆ เป็นอย่างไรเมื่อเป็นตัวใหม่แล้วเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าวิ่งในความเร็วสูง มีการลอยเหมือนรุ่นเดิมหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบยังบอกไม่ได้ และยังไม่สามารถสรุปได้ว่าชอบหรือไม่ชอบ รอหลังการลองขับอย่างเป็นทางการกับเจ้า MG ZS EV ตัวใหม่ครับ แล้ว autolifethailand dot tv จะมาสรุปให้แฟนๆ ได้รับทราบว่าเมื่อใช้งานจริงแล้วเนี่ยรถคันนี้เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครและ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทกว่าๆคุ้มค่าตัวเขาหรือเปล่าในวันนั้นรู้กันครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ